การเรียนร่มร่อนใช้เวลานานมั้ยครับ
ครับนี่เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับของนักเรียนในอดีตนะครับ ที่การการฝึกสอนใช้เวลานานนะครับ เป็นหลายเดือนกว่าจะทำการ first flight ได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ OceanWingz ได้ปรับหลักสูตรมาเรียบร้อยแล้วอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน หรือก็ราวๆสามสิบชั่วโมงนี้ก็ นักเรียนก็สามารถบินได้อย่างมั่นใจแล้วครับ ปัจจัยหลักๆนะครับก็คือ เอ่อจากประวัติศาสตร์ในอดีตก็คือจำนวนทักษะน้อยนะครับ จำนวนทักษะ น้อยในการควบคุมร่มต่างๆ จะทำให้การบินไม่ได้เป็นไปตามไปตามใจที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็อุปสรรคเนี่ยที่จะเกิดขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนได้ปรับ ปรับ การฝึกสอนมาเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ซึ่งก็คือการเติมจำนวนทักษะเพิ่มเข้าไปนะครับทำให้นักเรียนเกิดความมั่นใจแล้วก็ ไม่เกิดเหตุร้ายแรง แล้วก็บินได้ด้วยความมั่นใจในปัจจุบันอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ